ปีนี้คือปีที่ราชบุรีเสริมตัวดีที่สุด ตั้งแต่เล่นไทยลีกมาเลย
อืมเกียรติศักดิ์เองเราก็ชอบอยู่แล้วในเรื่องของแบ็คที่เป็นแบ็คจอมบุกนะสไตล์เทคนิคไก่บอลเป็น
เออ อืม ตัวเก่าด้วย ใช่ใช่อืมอืม
ราชบุรีเป็นกลางตอนนี้ aggressive ในเรื่องของทะลุทะลวงต้องมีแล้ว
อืม
จักรพันธ์จะทำไม่แบกแล้วตอนนี้พี่มองว่าความน่าสนใจข้างบนน่ะเร็วหมดเลย
อ่า เออ
อืม
<laughs> speed เกมสูงมากไปมาพอเห็นโครงสร้างเนี้ยราชบุรีสนุกว่ะ
แต่ว่า
น่าสนใจ
นี่ไง นี่ไงคุณทเวลบอกแล้วทำเป็นเล่นไป
น่าสนใจ
squad น่ากลัวกว่าเมืองทองผมอีก
ใช่จริงๆบอกพอพูด
น่าสนใจ
เออ
เนี่ยพอพูดอ่ะเอ้ย squad เขาเขาเขาเลือกตัวมาได้เหมาะกับ
ใช่
วิธีการ
ข้ามไปดูราชบุรี เอฟ ซี กันหน่อย
ครับ
เข้ามานี่ก็หน้าเก่านะออวินฟอร์เตสนะ
อ่า
ครับ
ท่านชายไฟโบเกียจากชลบุรีก็ไปอยู่ราชบุรี
ครับ
นะมีกัปตันของท่าเรือศิวกรจากขุประสาทเจสซี่เคเรนก็จากชลบุรีก็ข้ามไปราชบุรีนี่น่าสนใจ
อืม อืม ใช่ใช่
อืม
แล้วก็มีหนึ่งคนเอนจิว่าราโตโกราล่า
ขออีกทีดิขออีกที
นะ เอนจิว่าราโตโกราล่าเออมึงก็ให้กูสองรอบเออเอนจิ
เรียกเอจีว่าก็ได้เอจีว่า
ไอ้ที่ว่า
ว่าแล้วกัน
เอจีว่า
พอ
เออก็อ่านี่ทีมชาติมาดากัสการ์
อ่า
นะแล้วก็มีกรวิทยาสา
อ่า
ครับ
อันนี้ก็ทีมชาติไทยนะ
ซัน ครับ
อดิศรพรหมรักนี่ก็อดีตทีมชาติไทยเมดี้เตอร์กี้
อ่า อ่า
โจวานิโชแล้วก็โชติพัฒน์พุ่มแก้วรายล่าสุด
เสริมดีนะ
อื้อหือ
เนี่ย
ผมบอกเลยว่าราชบุรีน่าสนใจ
น่าสนใจมากเลยอ่ะ
อ่ะ อันนี้ผมบอกก่อนผมคุยกับคุณฟุกเขาบอกว่าปีนี้คือปีที่ราชบุรีเสริมตัวดีที่สุด
เออ
ตั้งแต่เล่นไทยลีกมาเลย
เออ
อืม
เขาบอกว่ามันพร้อมทุกตำแหน่ง
จริง
และมีตัวเลือกเยอะพอสมควร
อืม ใช่มิติมิติเกมลุกชัดเจน
อืม
อืม อ่านี่ก็คือขาเข้าส่วนขาออกก็ไดเลนะปฐมชัยเสือสกุลนี่ไปพีทีประจวบทั้งคู่
ครับ
นาเศรษฐ์สุจริตไปตราดแล้วก็เมียมินรัตนี่ก็หมดสัญญาไป
แบ็คขวา
อืม
นะอ่านั่นก็คือราชบุรีอ่าทีนี้ขอดูผังหน่อยได้ไหม
ครับ
อืม
ราชบุรีพี่จุน หลังสี่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
จากจากที่เขาเคยใช้มา
ไม่ค่อยเปลี่ยนแล้วบุรีไม่ค่อยเปลี่ยน
คือเอาง่ายๆว่าตอนนี้หนึ่งคนที่ยึดตำแหน่งตัวจริงแน่นอนก็คือโจทานเข็มดีตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคนในแดนกลางคือจักรพันธ์แก้วพรหม
ครับ อืม อืม
อืม
ถ้าถ้าฟิตยังไงเล่นแน่สองคนนี้
เป็นแกนเป็นแกนเอาเราพูดถึงแกน
ที่เหลือประกอบร่างให้เราหน่อยพี่จุน
คือปาร์คฮุนยองเองกับอดิศรเองอะ
อืม
ในมุมก่อนว่าถ้าโจทานคู่อดิศรเนี่ยโหเตะทั้งคู่เลยนะ มันก็
<laughs> โอกาสเหลือสิบคนมีสูง
คือเป็นสไตล์สไตล์กสิทธิ์ในเรื่องของการเข้าหาบอลเร็วโอกาสเสียฟาวล์หรือเสีย
เออ เออ
เอ่อใบเหลืองใบแดงมันง่ายอ่าก็คงต้องดูว่าสไตล์ปาร์คจุนฮยองเป็นไงบ้าง
เหลืองแดงอ่า อืม
คือแต่คือปีที่ผ่านมาเขาใช้ปาร์คเป็นตัวหลัก
อ่ะ
แล้วก็มีเข็มดีมาเล็กสอง
อืม
อืม
ซึ่งผมว่าคู่นี้คู่คู่กลางร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ลงและลงตัว
เก่งอดิศรเนี่ย แค่ตัวสอดแทรก
อืมเป็นตัวเลือกที่สอง
เดี๋ยวเผลอๆจะถูกจับไปเล่นแบ็คขวาด้วยซ้ำ
อ่าถูก
อ่าแต่
อ่ะก็มีโอกาส
แต่เมื่อไหร่นำก็อาจจะยืนหลังสามได้เออ
อืม อ่า
อ่า
ใช่ไหมในมุมกลับกันโอเคเกียรติศักดิ์เองเราก็ชอบอยู่แล้วในเรื่องของแบ็คที่เป็นแบ็คจอมบุกนะสไตล์เทคนิคไก่บอลเป็น
อืม ตัวเก่าด้วย ใช่ใช่
มันธรรมชาติที่เขาเรียกว่าไอ้ไฮเฟียวันพี่ไม่เคยเห็นแต่เจสซี่คาเรนเนี่ยคุยกับพี่เตี้ยทีหนึ่งเขาในเรื่องของการเล่นร่วมเนี่ยหรือว่าวินัยเกมไม่ค่อยดีแต่ถามว่าในความแข็งแรงอะด้วยสไตล์นะ
อืม อ่าอ่า
มีอยู่แล้ว
เออมันคนละอย่างอันนี้ก็คือจุดหนึ่งตรงกลางศิวกรได้มาจากท่าเรือปีนี้พี่ว่าเอ็นจีว่าเนี่ยใช่แล้ว
อ่าอ่า
นะพี่มองว่าตรงกลางเนี่ย กำลังเลือกกันอยู่ว่าจะใช้ต่างชาติคู่หรือเด็กไทยหนึ่งต่างชาติหนึ่ง
อ่า อ่า
ถ้าที่ผมรู้มาเมอร์ดี้เตอร์กี้
อืม
นี่คือหัวใจในเกมตรงกลาง
ตัวหลักเลยอืม
เห็นไหม
ใช่
แล้วพอภาพที่เมื่อก่อนในราชบุรีเกมตรงกลางมันปฐมชัยเองค่อนข้างจะเป็นคนที่ออกบอลช้าเ
อืมอืมอืม
อืม
กมตรงกลางมันเหมือนว่าจังหวะในเรื่องของความเคี่ยวความต่อเนื่องเกมสู้ไม่ได้
คือก็กลายเป็นว่าใช้จังหวะเยอะไป
ใช่ตรงนี้มันเปลี่ยนหน้า
เสีย เสียเหลี่ยมไปนิดนึง
อืมพอมัน
อืมอืม
บอลจะไปข้างหน้าแล้วอ่ามัน
เปลี่ยนหน้าใช่ตอนนี้มันเปลี่ยนหน้าเล่น
อืมอืมอืม
ราชบุรีเป็นกลางตอนนี้ aggressive ในเรื่องของทะลุทะลวงต้องมีแล้ว
อืม
จักรพันธ์จะทำไม่แบกแล้ว
อ่า อืม
จักรพันธ์ก็
อ่า
จริง
จะเป็น
สำคัญ
จริงจริง
อ่าไปรับบอลแนวลึกมากกว่าที่จะลง
สำคัญ
ใช่และที่สำคัญคือไม่ต้องลงมาเหมือนที่พี่จุนว่าคือไปเล่น
มาล้วงเอง ใช่
final third เลยข้างบน
ใช่
อ่าใช่
เลยบอลแทงเข้ากรอบไปโทษอย่างเดียว
ไอ้แจ๊บเองโชติพัฒน์เองเนี่ยเหมาะกับเป็นปีกเหมาะกับเล่นแบ็ค
โหเขาบอก
อืม
เขาบอกดีมาก
ขวาด้วย ใช่เหมาะกับเล่นแบ็คขวาหรือปีกก็ได้
อืม
คือเขาบอกตัวเนี้ยคือตัวลุกถ้าเอาง่ายๆตัวเนี้ยถ้าถ้าเชียงรายไม่ปล่อยฟรีอ่ะไม่มีทางย้ายมาราชบุรีแน่นอน
เออ
ใช่
เพราะเขาปิดตลาดไปแล้วแต่
นั่นน่ะสิ
ใช่
พอปล่อยฟรีปุ๊บเนี่ยมาเลยราชบุรีเอาเลย
อืม อืมเนี่ย
ตัวดีเลย
อืม
โอเคซันก็คงเป็น second striker มากกว่าที่จะเป็นวิงนะ
อืม อืม
เราก็เห็นนะ
อืม
ใช่ครับ
ฟอร์เตสธรรมชาติแน่ๆตัว
จ้ะ
อ่า
หลักแน่ฟอร์เตสเนี่ยโยน
ใช่
ใช่
มาให้เลยโบเกีย เราเชื่อว่าถ้าเขาจับ partner ได้นะซีโอถ้าเป็นหน้าเป้าจวานไอจวานี่ซีโอเนี่ยถ้าเป็นหน้าเป้ามันก็จะมีคน
อืม
assist ก็คือโบเกียเนี่ย
อืม
จะนะมันจะเหมาะกว่า
เป็นปีกที่เปิดบอลอยู่แล้ว
ใช่โชติพัฒน์จะเป็น
อ่า
เออ
ปีกที่ second ปีกอ่ะเขาเรียกว่าปีกที่สองอ่ะหรือ
อืมอืม
back overlap อ่ะ
อืมอืม
อืม
เหมาะกว่าแต่ถ้าโชติพัฒน์ไปเล่นกลางไม่ใช่พี่ว่ายังไงก็อ่า
อืม เออ
คือตอนนี้พี่มองว่าความน่าสนใจข้างบนอ่ะเร็วหมดเลย
อืมอืม
เออ แต่ว่า
speed เกมสูงมาก
คือ speed เกมสูงก็อาจจะใช้จักรพันธ์มา balance ให้หน่อยไหมพี่จุนเนาะ
ใช่ ใช่
มาเพื่อให้พี่โน้ตมาคอยคุมจังหวะให้หน่อยไม่ได้เร่งเกินอ่าใช่ไหม
เป็นตัวออกบอลจากข้างหลังมาดีกว่ามาโยกโน้ตจากสิบมาเป็น
เออเออ
แล้วจริงๆ
หกหรือแปด
เอ็นจีว่าเนี่ยมันเป็นตัวตัวปีกด้วยนะ
มาเล่นตัวบนได้
เออ
เอ็นจี
ผม
เห็นไหม
ว่านี่คือตัวบนเลยนะ
ว่า
เออมันเบียดกันเยอะมากอะโอเคโฟ
ใช่
อ่า
เกียโบเกียเองอาจจะไม่ให้แกนหลักหรอกพี่
เออเออเออ
อืม
เชื่อไอจีว่ากับไอฟอร์เตสอ่ะโอ้โหซ้ายขวา
เออเนาะ
นะ
แล้วสลับปีกกันได้ด้วยนะคู่เนี้ย
ใช่เนี่ยดูดิมันมันปื๊ดป๊าดนะ
เออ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  โอ้แต่ว่าถ้าเกิดท่านชายไฟโบเกียย้ายไปลาลีแล้วยังไม่เป็นตัวหลักอีกนี่ก็ก็ยากเหมือนกันแล้วนะ
จริงๆยากนะเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดโครงสร้างเนี่ยยังไงก็เบียดยาก
เนาะ
อืม
โอ้เว้ย
แต่ที่ตรงกลางที่พี่บอกว่าโอเคกฤษณะนนท์เราเคยเห็นเป็นมดงานนะเป็นเป็นเบอร์หกที่เป็นตัวคัดท้ายได้อย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ทีนี้ต้องไปถามว่าเมดี้เนี่ยเขาเหมาะกับ เบอร์แปด
เป็นเบอร์แปดไหม
เออ
อ่า
อืม
เออพี่ก็ยังมองว่าถ้าใช้ศิวกรศิวกรเองเราเห็นในการท่าเรือแหละเขาจะเป็นตัวขับเคลื่อนไป
อ่า ใช่
อ่า
ข้างบน
ใช่ใช่
อ่า
มากกว่าเออเราเราเราพอมองภาพอย่างเงี้ยแบ็คขวาที่ต้องหาความลงตัวให้เจอ
อืม
นะแบ็คขวาทางทางไอ เพียววันเนี่ยไฮ
ไฮเวลอ่า
อ่า
เพียววันเนี่ยนะกับเคอร์เรนเนี่ยใครผมว่ายังไงก็มองโชติพัฒน์เถอะ
เออ
เหมาะสุด
อ่าน่าสนใจน่าสนใจนะ
ถ้าเล่นแบ็ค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 บุกนะ
เออน่าสนใจน่าสนใจแต่ว่าอาจจะเป็นใช้ในกรณีที่ทีมขึ้นนำแล้วปรับมาอยู่หลังสามเหมือนที่พี่จุนว่า
ใช่ใช่
อืม
แล้วใช้โชติพัฒน์เล่นเป็นวิงนะอ่าใช่ไหมก็จะได้ประโยชน์ตรงนั้น
สามห้าสองอะไรเงี้ยอืมมันโหดูดูปื๊ดป๊าดเลยนะ
จะได้ประโยชน์ตรงนั้น
เดี๋ยวรีบไปบอกเจี๊ยบก่อนเพื่อนกันเจี๊ยบไปดูเลยอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยหน้าคู่พี่ยังไม่เออซีโอเองโจวานนี่ซีโอเองเนี่ยสไตล์เขากับสิทธิโชคกันหนูเสียดายนะเสียดายสิทธิโชคกันหนู
พี่เจี๊ยบสมชาย อืม อืมอืมอืม
เราเห็นเขาเล่นเป็นมีวินัยเกมเล่น
อืม
ใช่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 
เกมรับเก่งเงี้ย อืม
เออ
เขาจะไปลงตรงไหนอะหรือเป็น second striker เป็นหน้าคนที่สอง
ก็น่าจะสลับกันเล่นหรือว่าแย่งกันเลยแหละพี่จุนดูทรงเนาะ
ใช่ เนอะ
เออน่าจะน่าจะแบบแย่งกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวปีนี้ ไปมาพอเห็นโครงสร้างเนี้ยราชบุรี สนุกว่ะ
น่าสนใจ
นี่ไง นี่ไงคุณทเวลบอกแล้วทำเป็นเล่นไปสควอตน่ากลัวกว่าเมืองทอง
น่าสนใจ
ใช่จริงๆเขาบอก
ผมอีก
น่า
พอพูด
เออ
สนใจ
เนี่ยพอพูดอ่ะเอ้ย squad เขาเขาเขาเลือกตัวมาได้เหมาะกับ
ใช่
วิธีการ
ก็ถ้า confirm เหมือนที่พี่บอลว่าคุยกับพี่ฟุกใช่ไหมเขาบอกว่า
ใช่นี่คือนี่คือ
ใช่
นี่เสริมเสริมดี
เสริมได้ดี
ดีสุดเลย
สุดตั้งแต่ขึ้นไทยลีกมาเลย
เออ
ใช่
เออน่าสนใจน่าสนใจอ่ะทีนี้ผลงานพี่จุนมองว่าราชบุรีจะอยู่ตรงไหน
อืม พี่ว่าปีนี้เขาได้ลุ้นเขาเป็นจอมบอลถ้วยอยู่แล้วนะเข้าชิงบอลถ้วยบ่อย
อืม
อืม
นะมาปีนี้พี่ว่าเขาจะกลับมาในเรื่องของเข้าชิงบอลถ้วย
อ่าแต่
แล้วไทยลีกอะพี่
เออ
คือ
บางทีนี่อาจจะเป็นเป้าที่สำคัญกว่าก็ได้นะ
พี่
คือเคยขึ้นไปอยู่ที่สี่
เออ
อืม
แล้วปีต่อมาก็จบที่ห้าที่หกอ่ะที่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม เราเราเห็นการยืนระยะเพราะฤดูกาลที่ผ่านมายืนระยะกำลังนำมาดีๆเลยกำลังเกาะกลุ่มกับทูแบงคอกมา
อืม แล้วก็ล่วงมา
เสียตัวไปตัวเจ็บไง
แล้วก็ล่วงมา
ชลบุรีมาเออ
ตัวเจ็บแล้วไม่ชนะตั้งกี่เป็นกี่นัดอ่ะ
ใช่แล้วขยับต่างชาติออกคนสองคนเจอปัญหาทันที
เอาวินฟอร์เตสออกไงใช่ไหม
ปีนี้ห่วงอย่างเดียวว่าครึ่งเล็กถ้าอยู่หนึ่งในสี่พี่ว่าจบเล็กหนึ่งในสี่มี
ใช่ใช่
อืม
ถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงในครึ่งระหว่างพักเล็กนะ
อ่
แต่
เออ
า
ราชบุรีสังเกตอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมตินะ อันดับถ้าอยู่ครึ่งบนข้างครึ่งบนในเลกแรกเจ๊พี่จุน
อืม อืม
อืม
เลกสองเนี่ย
เปลี่ยนแน่
บอลถ้วย
อืม
เล็งเลย
เขาจะไปเน้นบอลถ้วยเพราะว่าเขา
คือในลีกปลอดภัยแล้ว
เออเขาจะมองว่าโอเคกูเนี่ยอาจไม่ถึงแชมป์หรอก
เออ
อืม
เออ
ตรงเนี้ยพอใจแล้ว
อืม
ที่เหลือ
ไปมุ่งถ้วยเอาอืมได้พี่ว่าทรงนี้แหละเหมาะ
คือบอลถ้วย อ่า
แล้วโอกาสเป็นไปได้เพราะอย่าลืมว่าอะไรทีมที่มีเกมลุกคุณภาพเกมลุกที่หลากหลาย
เออ อืม
โอกาสได้บอลถ้วยมันง่าย
อืมอืม
อ่าใช่มันวางมันวางแผนได้
จริงป่ะนี่ธรรมชาตินี่ธรรมชาติ
มันวางแผนได้มันเป็นรอบต่อ
ใช่ครับ
โหแล้ว
รอบไป
แล้วเขามีแกนทั้งหมดเลยนะ
อืม
อืม
หนึ่งโกกำพล
กำพล
อืม
กองหลังคู่เซนเตอร์ปาจูรยองกับโจทานเข็มดี
อ่าเข็มดีกับปาจุนยองอ่า
อืมประสานงานอยู่แล้ว
ตรงกลางมีจักรพันธ์
ใช่
อืม
ตอนนี้เหลือกองหน้ากองหน้าที่เป็น choice หลักซีโอเนี่ย ไหวหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาเดเลสองปีดีมากเลย
อืม
ดีใช้ได้ก็ต้องดูว่าซีโอจะไหวแค่ไหน เพราะผมว่าปีกด้านข้างไม่น่าห่วง
อืม
อืม
ฟอร์เตสเอ็นจีว่าอาได้หมด
ตัวเลือกเยอะ
เนี่ยเนาะ
เลย
กรวิทย์เอยกสิเดชก็มีโชติพัฒน์ก็เล่นได้
อ่า ใช่
ใช่
เหลือหน้าเป้า
ใช่
อืม
เหลือหน้าเป้าถ้าไม่โป้ง
ใช่จะพึ่งพาได้ขนาดไหน
ถ้าไม่โป้ง มันมันก็พังทั้งทั้งทั้งหมดอ่ะ
เออ อ่ะ
อ่า
อืมน่าสนใจครับ
ก็เดี๋ยวรอดูนะ นั่นคือราชบุรี เอฟ ซี นั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นทั้งระบบการเล่นตัวเล่นที่เข้าไปจะลงสนามด้วยที่พี่จุน
อืม
ใช่
วางแล้วก็จุดอ่อนจุดแข็ง